รายการต่อไปเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
หลายคนยังมีแนวความคิดว่าศิลปะเป็นสิ่งที่อยู่ไกลตัว เข้าใจยาก เข้าไม่ถึง แต่จริงๆแล้วศิลปะแทรกซึมอยู่ในทุกส่วนของชีวิต แต่ดูเหมือนว่าเราจะไม่มองว่ามันเป็นศิลปะ และอะไรที่คิดว่ามันเป็นศิลปะ มักจะไม่ค่อยเชื่อมโยงกับชีวิต แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงคิดเช่นนั้นกับคนเสพศิลป์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการศิลป์ไทยเท่ ศิลปะและวัฒนธรรมที่ควรอนุรักษ์ไว้ ศิลปะนะครับไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผลงานที่ประดิษฐ์หรือสร้างสรรค์ขึ้นตามจินตนาการ แต่ศิลปะนั้นนะครับเกิดขึ้นได้อยู่รอบๆตัวเรา เพียงแต่คุณไม่คิดว่ามันคือศิลปะเท่านั้นเองครับ ศิลปะมาคู่กับจินตนาการ หากจะถามว่าคนไทยไม่มีจินตนาการใช่หรือไม่ คงตอบเหตุผลนี้ไม่ได้อย่างเต็มปาก เพราะจินตนาการเป็นรากฐานให้กับสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆตามมามากมาย จึงกล่าวได้ว่าคนไทยเชื่อมโยงจินตนาการกับชีวิตได้น้อย มีกรอบครอบจนไม่สามารถแหกกฎนั้นได้ คนไทยมีจินตนาการเดียวคือขอให้รวย
คือ ผม คนส่วนใหญ่ เขาสนใจ ปากท้องมากกว่านะ นี่จะสนใจศิลปะมันต้องมีหอศิลป์เพราะไม่มีอะไรดู ถ้าศิลปะคุณหมายถึง ทุกอย่างอะนะ เพลงโคราช หมอลำ อะไรต่ออะไรก็อ่อนแรงลงทุกทีไม่มีใครสนับสนุนโดยเฉพาะ contemporary หรือศิลปะร่วมสมัยอย่างที่หอศิลป์ผมเนี่ย มันไม่มีที่ดูนี่ของมาสำหรับดู เพื่อให้เข้าใจภาษาทางตาแต่นี่เราเหมือนกับเราไม่เคยดูเลย คือศิลปินจะอยู่ได้ไม่ต้องพูดผมเองผมไม่ได้อยู่ได้เพราะ เพราะขายรูปผมอยู่ได้เพราะศรัทธาในศิลปะเหมือนศาสนาของผม เราไม่สร้างสิ่งที่ให้ดูแล้วเหมือนไม่เคยดูโขนแล้วจะรู้จักว่าโขนมันดียังไงนะ ไม่เคยดูละครไม่เคยดู หนังตะลุงจะรู้ว่าหนังตะลุงดีหรือไม่ดียังไงไม่เคยดูโนราจะรู้ว่าไงโนราดีหรือไม่ดียังไงงั้นก็ไอ้เขาจะสนใจได้ยังไง เพราะไม่มีไม่มีอะไรกระตุ้นไม่มีให้เขาดูเขาจะสนใจได้ยังไงใช่ไหม อาจารย์ศิลป์เคยพูดไว้เมื่อ หกสิบปีที่แล้วเป็นเพียงนักศึกษามหาวิทยาลัยแกบอกศิลปะจะเจริญได้หนึ่ง รัฐต้องช่วย สอง พ่อค้า นักธุรกิจธนาคารก็ช่วยก็เริ่ม นะแล้วก็ สามสื่อสารมวลชน สี่ต้องมีนักวิจารณ์ที่ดีต้องมีสี่อย่าง สื่อสารมวลชนเริ่มสนใจอย่างที่คุณมาสนใจเนี่ยแล้วหนังสือพิมพ์เริ่มมีทีวีเริ่มออกหลายช่องนะ แม้กระทั่งช่องหกก็มีนะข่าวศิลปะข่าวอะไร ก็เริ่มดีขึ้น แล้วก็นักวิจารณ์ก็ยังไม่มีเพราะว่าเป็นอาชีพยังไม่ได้ ก็ก็ไม่สามารถสร้างนักวิจารณ์เป็นอาชีพไม่ได้แต่ก็มีมีสื่อสารมวลชนเนี่ยเริ่มตื่นตัวกับ พ่อค้า นักธุรกิจที่นอกระบบราชการแต่ราชการยังนิ่งอยู่ไม่มี ยังนิ่งเฉยยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่เนี่ยผมก็เป็นนิมิตที่ดีที่สื่อสารมวลชนเริ่มสนใจ
หลายคนนะครับมองว่าศิลปะเป็นงานที่เข้าใจยาก แต่ถ้าคุณลองมองให้ลึกคุณจะเห็นว่าภาพภาพนั้นนะครับที่คุณมองอยู่มันมีความหมายของคำว่าจินตนาการอยู่ในภาพนั้นด้วยนะครับ หมดเวลาของศิลป์ไทยเท่ศิลปะและวัฒนธรรมที่ควรอนุรักษ์ไว้ เจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ สวัสดีครับ